โอ้ยเลยนะ
Last player
เข้าไปกู้เลยหน้าด้านกู้หน้าด้านได้เลย
กูเลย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 มันต้องยิงมันต้องยิงกูไปเลยเออนั่นได้เลย
เออ บางทีมันอาจจะ main Jett ก็ได้
โอ้เออเจ๊เจ๊ก็ได้
เล่น Op อย่างเงี้ยเล่น Op อย่างเงี้ยชัวร์เลยแม่ง main Viper
โอ้โหขนาดนี้ต้องมาละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้มันไม่ได้แล้ว
ไอ้ไป
ulti แล้วเล่น Op อะ
ม่วงอะไอ้ม่วงอะ
ต้องมีต้องมีที่นี่
อย่าอย่าอย่าเล่นแซมบี้อ่ะ
อ้าวใครหน้าใครหน้าขาววะอ้าวกูเองหน้าขาว
เฮ้ยมีมีมี
เอาดิ รอดูได้เลย โอ พี โนสโก
แย่งวะ
โอ พี โนสโกไอ้
ไม่มาแถวด้วยมึงเอาพีด้วย
ไปเลยติเดี๋ยวกูดูแฟงให้
โอ้ยไอ้เหี้ยเข้าหน่อยดิเข้าหน่อยขอร้องเข้าหน่อยไอ้พวกมึงนี่ขี้กลัวจริงๆสโมกเลยนะ
พี่เล่นอย่างนี้น้องจำไว้
กลัวตายกลัวตายแล้วแผ่นหลังทำไมอ่ะนี่
โอ้ย
Spike down B.
ไอ้เหี้ยมันอยู่บีหรอแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้
ตัวจะสโมกเข้าอย่าบินแม่งบินเข้ามา
มีตัวเข้ามาในสายแล้วสองตัว
ปิดเก็บใส่ให้
ขอบเล่นเกมเขาเล่นเกม
เอายิงให้ตัวขาดไปเลย
ดูหน่อยกูโล
Party's over. One enemy remaining.
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรง
เอาไหนแค่นี้มีอะไรนะไหนอ่ะปี
ตามมือตามมือตามมือ
หรือไม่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 อ้าวเฮียแม่งรีข้างในนู่นเลย
เฮ้ย
กูรอเลยปึ๊บนี่กูลิงปึ๊บ
เอา
สมมติได้ปะ
ได้ไหมอ่ะ smoke กู้ตัวเองได้ป่ะ smoke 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 ตัวเอง smoke smoke
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
Last player standing.
ผมโลมากผมกู้ไปเถอะโลมาก
โอ้ย
ผม
โอ้ย
ผมโอ้ยกว่าจะยิงได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเออ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยต้องออก
ก่อนด้วย
มาหลังเลยน่ะ
ไอ้ปืนพกยิงพกปืนพกปืนพก
Match point.
ไอ้เหี้ยเอ้ย